บ่อยมาก
ค่ะ
ใส่อยู่หอประจำเลย
อ่าฮะ
เอาอันนี้ไหมพี่ดี
ตัวนี้มองไม่เห็นเลยอะ
เอาตัวนี้ไหม
แบตหมดมั้ง ลองถ่ายดิก็ถ่ายไปด้วยกันก็ได้
จะทำยังไงอ่ะทำไงถึงได้
ทำยังไงถึงได้เหรอ
พี่ดี เขาไม่หรอ
เอิ่ม
ได้อยู่พี่ดี
ใครยกมือเร็วที่สุด เหมือนเด็กได้ของ
เดี๋ยวเราจะมีทุกคนมีมือถือกันใช่ไหมครับ
มี
อ๋ออันนั้นเหรอ อันนั้นเหรอ
ใคร
เกมนั้นเหรอ
โทรติด ในโทรศัพท์พี่แซมถือเร็วที่สุด คนนั้นก็ได้ไป
มันต้องกดเบอร์กดเบอร์ที่รถกดเบอร์
ไม่เดี๋ยว
เขาเอาเบอร์คนอื่น
เอาเบอร์คนอื่นใช่
เบอร์คนอื่นเพราะว่าต้องลุ้นกดทีละตัว
ใช่
ใช่ เอาเบอร์ใครล่ะ
เราลุ้นกดทีละตัวครับเพราะว่าเบอร์แซมเขาทุกคนรู้อยู่แล้ว
เอาละครับ
ก็เบอร์คนอื่นเนี่ย
0 8
มันต้อง08แล้ว
เหมือนบอกเลขที่ออกเลยเนาะ
เออ
3อย่าลืมนะไม่บอกตัวสุดท้าย
เฮ้ยไม่ได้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 เดี๋ยวไม่ติดบ้านคนอื่นเขาเดี๋ยวเขาโดนด่า
เอ้ยอย่าบอกอย่าบอก
ฮะ
ไม่บอกตัวสุดท้าย แล้วเดี๋ยวใครติดก็รู้เองอ่ะ
จริงอ่ะ
083
ก็เดาเอาไงพี่ดี จิ้มอะไรก็จิ้มเลยตัวสุดท้าย
9 0 0 338 ตืด 083 900
อ้าวใครโทรเข้าซวยเลยครับ
เออแล้วใครจะรับเนี่ย
ฮัลโหล
นั่นแหละครับ
083 900 338ตืด
ไม่ได้อะยังไม่มีเบอร์ใครเข้าใช่ปะ
ยังไม่มี
โอ้ไม่ใช่อะไม่ใช่อันนี้หรอ
3 วันผ่านไปครับ
ใช้เวลาสัก3
วัยมันโกหกนะฮะ
083 900
มีเลขบริการเลย
แต่โทรติดเครื่องที่อเมริกาเลยมึงเอ้ยนาทีละ60 บาท
33
เป็นเลขสูง เป็นเลขสูงกว่า
มีคนใบ้ไปแล้ว มีคนใบ้แล้วเป็นเลขสูง ต้องเป็นเลข2แน่นอนครับผม
นั่นมันต่ำ
อ๋อละฮะ
083 9 900
338 มากกว่า5ครับ
เข้ายังอ่ะ
ยัง
โอ้ไม่ใช่แล้วอันเนี้ย
นั่นแหละครับ นั่นคือความระทึกของเจ้าของไอเดียฮะ
มีติดไหมครับ
เจ้าของไอเดีย
ติดแล้ว 081 377 0578เบอร์ใครครับ
โทรเข้าหรือเปล่าครับ มีคนโทรเข้าหรือเปล่าครับ เฮ้ย
081 377 0578
ไม่ทันแล้ว
ก็คุยกัน
ใช่
กดสิครับ กดเลยครับ กดเลยกดคุยสิครับ
ฮัลโหล
แล้วคนที่ไม่มีโทรศัพท์ก็ได้ไป
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เอาคุย
เอ้าพ่อครับ
เอามัน on hold อยู่ มันกดยังไงวะเนี่ย ฮัลโหล ทำไมมัน connected อ่ะไหนกด
เครื่องมันดับ
กดเลขอะไรกดเลขอะไร นี่ไง
อันนี้โทรศัพท์ชัดใช่ไหม
ใช่
ครอบครัวชัดโทรมาครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ถูกต้อง
มาครับ โชว์
การเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว
โอเค
นะครับ ไป
โอเค
ใคร
ใคร ใครอยากได้เสื้อตัวนี้ก็เอาไปสำเนานะครับ เอาไปที่หลอกได้นะฮะ
ซักยังคะ ไปเคลียร์กันลองไว้แล้วพวก
ขอซื้อได้ไหม ขอซื้อ
พี่ซื้อน้องกับเจงกับคนละไก่แล้วกัน